แทมโปลีนกันค่ะ เอาชวนเพื่อนเล่นไรเดอร์ โอเค โอเค นี่ค่ะ เด็กน้อยชอบเลยอะติวสนุกไหมคะ ไหนโยนบอลหน่อยโยนบอลหน่อย โยนเยอะๆดิ อย่างนั้นแหละโอ้โห สนุกสนานกันเลยจ้า บ้านบอล อ่ะน้องบอสโยกหน่อยโยกหน่อย อันนี้ผู้ใหญ่เข้าไม่ได้นะคะ เป็นของเด็กน้อย เป็นสวนสนุก ฮาราจูกุ อยู่เส้นสุวินทวงศ์นะคะ ที่จะไปทางฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์ร้อยสิบ เขาเปิดเป็นฮาราจูกุเป็นแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย มีของเล่นเยอะเลย มีทั้งสนามเทนนิส เราก็จะเป็นของเล่นหยอดเหรียญ เพียบเลย นี่เขาจะเป็น จำหน่ายเป็นคูปองนะคะ นี่เป็นแบบบอลบ่อคีบมนุษย์ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะพาไปดูบ่อคีบมนุษย์ แล้วก็เทมโพลีน บ้านบอลเทนนิส แล้วก็เครื่องเล่นหยอดเหรียญนะคะ เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น นี่ค่ะ เครื่องเล่นหยอดเหรียญเป็นสถานที่เปิดใหม่นะคะ นี่ผู้ใหญ่เข้าไม่ได้ ครึ่งชั่วโมงสามสิบบาทนะคะ ไม่แพงเลย มีที่จอดรถเพียบ โอ้เด็กน้อยชอบเลย เป็นแบบยุคโควิดนะคะ ต้องใส่แมส เดี๋ยวแม่โมจะพาไปดูโซนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นตู้คีบมนุษย์นะคะ นี่เลย คีบได้เท่าไหร่เอาไปเลยพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่น้ำหนักไม่เกินแปดสิบกิโล ต่อคนก็เล่นได้นะ ดูสิน้องจะคีบได้อะไร นี่เขาก็จะคีบกันแบบนี้เลย ดูน้องๆ โอ้โห คีบได้เท่าไหร่ไปเลยเนี่ย ของรางวัลก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ โอ้โห ได้เยอะได้เยอะ ไปแล้ว <laughs>
พี่พี่ขาตกเท้าได้ได้ได้บอลเล็ก
ตู้คีบมนุษย์ค่ะ ฮาราจูกุ ของรางวัลก็มีมากมายเลย แล้วแต่น้องเขาจะคีบได้ว่าคีบได้อะไร ก็มีแลกตุ๊กตารางวัลใหญ่ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นแทมโปรีนนะคะ นี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นตู้หยอดตุ๊กตาตุ๊กตุน ก็มาหยอดได้เลยนี่โดเรมอน การ์ตูนในดวงใจ ชิงจังปิกาจูนะคะ ค่ะบรรยากาศโซนเด็กน้อยก็เป็นเครื่องเล่นหยอดเหรียญนะคะ ค่ะโซนของเล่นเด็กน้อยค่ะ ลงชุดห่วงอ่ะน้องพอสหยอดให้ได้ลูกเล่นกับพ่อ อ่าน้องชายอีกหนึ่งคนนะคะ โอ้โหโอ้โหทำคะแนนทำคะแนนทำคะแนนจ้าทำคะแนนให้ไวให้ไว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยพอสครับระวังโดนหัวน้องลูก โยนชุด ชอบไหมชอบไหม <laughs> โอเคค่ะ มาเล่นกันต่อกับคุณพ่อน้องพอสกับคุณพ่อพีทฮอกกี้เบบีพอเขาชอบเล่น พอชนะเหรอลูก ชนะพ่อเลยเนาะ นี่ค่ะอ้าวหอ อ่าพอแพ้คุณแม่จะพาดูบรรยากาศนะจ๊ะข้างนอก เป็นแบบญี่ปุ่นย่อมเยาเนาะ ตั้งอยู่สุวินทวงศ์ร้อยสิบ นะคะทางไป ฉะเชิงเทรากรุงเทพฉะเชิงเทรา เดี๋ยวแม่จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่นะคะบรรยากาศค่ะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้มีงานเขามีประกวด แต่งกายคอสเพลย์นะคะ คนก็เลยเยอะๆนิดนึงนี่ก็จะมี การแสดงนักร้องมา นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ร้านอาหารก็อยู่ด้านหลัง นี่นะคะก็จะมีหลายร้านเลยหลากหลายร้านหลายโซน เป็นร้าน แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยค่ะโฮเด้งทุกไม้ยี่สิบน่ารับประทานนี่ก็จะเป็นแบบไอติมไม่อ้วนนะจ๊ะนี่นะคะก็จะเป็น โซนญี่ปุ่นเขามีชุดกิโมโนให้เราเช่าถ่ายรูปด้วยนะคะพร้อมทำผม ร้านติ่มซำก็จะเป็น วิวให้ถ่ายรูป มีของกินเพียบเลย มีหลายร้านมากเลยค่ะ ถ่ายรูปด้านในกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะน้องพ่อรสอะไรคะ
รถสีขาว
รสสีขาวคือรสนมสด
เขาดีผสมแดง เอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ เออ มันเหมือนเราจะมา ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก อันน่าอันน่า โอ้โห นี่นะคะเป็นร้านโลลูค่ะ เป็นหมูโลสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซื้อให้น้องพรรับประทานพอสอยากกินป่ะ อยากกินป่ะนี่ถ่ายพี่เขาดูเลย สดสดเลยค่ะ เป็นหมูสไตล์ญี่ปุ่นโลลุชื่อร้านว่าโลลุ นี่ค่ะอ๋อได้แล้วค่ะโอเคค่ะแบบนี้เลยเพราะไหนดู นะคะบรรยากาศยามเย็นค่ะ มีเรือเป็นให้ปั่นนะคะตอนเย็นๆวันนี้ถือว่าบรรยากาศดีเลย นี่ค่ะมาต่อร้านต่อไปก็เป็น <laughs> กะบับไก่ชีสนะคะพ่นไฟค่ะ เราพามาชมพี่เขาทำ พี่เขาจะเบิร์นไฟ นี่นะของน้องพอโอ้ชีสกำลังละลายแล้วจ้า นี่นะคะ ไก่บรับ เบิร์นไฟ ว้าวว้าว อันนี้ร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่
เออถ้าเป็นสาขาหนึ่งตรงศาลากลางเปิดทุกวันค่ะส่วนสาขานี้จะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์อยู่ตลาดมันยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่
อ๋อแต่ก็คือตลาดเขา
แต่ถ้าตลาดเปิดเต็มก็คือเปิดทุกวันค่ะ
ทุกวัน แต่ร้านจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เสร็จแล้วนะคะ อะไรจ้าพอสเกี๊ยวซ่าพอสพอสซื้ออะไรคะ เฟรนช์ฟรายทอดนะคะ นี่เลยค่ะต่ออีกร้านหนึ่งเกี๊ยวซ่าพี่อานะคะ เมนูก็ตามนี้เลย แม่โมสั่งนี่ไปเกี๊ยวซ่าชีส กับพี่พอสเอาเฟรนช์ฟรายนะคะ
สำหรับวันนี้เราก็ทิ้งท้ายภาพบรรยากาศสวยๆ ที่ Harajuku ไทยแลนด์นะคะ ตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์ร้อยสิบค่ะ ถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกนะคะ เป็นตลาดกลิ่นอายญี่ปุ่นค่ะ ตลาดท่องเที่ยวสไตล์ญี่ปุ่นแหล่งรวมสินค้าแฟชั่นและอาหารนานาชาติ ครบจบที่เดียวนะคะ Harajuku ไทยแลนด์เปิดให้เดินทุกวันนะคะ แนะนำช่วงเย็นๆนะคะ เสาร์อาทิตย์คือดีเลิศมากเลยค่ะ